สวย
มื้อนี้พามาเบิงเขาเรียกอิหยังละลุบ่ค่ะ
ละลุ
ดินที่มันไหลมาแบบเป็นธรรมชาติสวยงามเด้อ พาคุณนายท่านกำนันมาชมดู เห็นว่าแต่งตัวอย่างงาม มาเบิงนี่ เห็นบ่พี่น้อง มาเบิงเด้อ มาเบิงเด้อนี่ เป็นบุญตาได้มาเบิงครั้งแรกในชีวิต ที่เพิ่งมาเห็นนะคะ แต่ก่อนก็เห็นแต่เขาลงโซเชียล แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งของจริง มาเบิ่งของจริงค่ะ ธรรมชาติ
งามอีหลี
งามงาม เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง นี่อย่าพลาดโอกาสเด้อ ฮ้อนปานใดก็สิทนมื้อนี้ มาเบิ่งความงาม ดินเกิดจากธรรมชาติ
เขาเอิ้น
เขาเอิ้นละลุพะนะ ดินคือดินปวกเขานี่แหละ แต่ว่ามันเป็นริ้วเป็นแท่งงาม สวยงาม เอา หามาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อ มีโอกาสก็มาชม
พิกัดโคกอีโดย
พิกัดอยู่โคกอีโดยนะคะ ทางลงมอนี่ล่ะเขานี่ จากรอยต่อโนนดินแดง กับบ้านใหม่ไทยถาวร
งามค่ะ
จ้ะ งามงาม อ่ะ อย่าพลาดโอกาสเด้อพี่น้อง อ่ะ ใครอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อ มาชมเด้อ งามอีหลี